สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับอาแม็กมีกุศลนะครับทางช่อง YouTube นะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนมาบอกทุกคนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอใน Messenger หรือว่าในข้อความ Messenger Facebook นะครับผมอ่าเคยเป็นไหมครับว่าเวลาเราจะส่งคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนเราดูหรือว่าให้กับทุกคนดูทางข้อความ Messenger แล้วให้เขาต้องการโหลดเอาไปใช้งานต่างๆ มันโหลดใน Messenger ไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกนะครับว่ามันสามารถโหลดผ่าน Messenger ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องส่งไปทาง ไลน์ หรือว่าส่งไปทางช่องทางอื่นนะครับ เราสามารถส่งเข้า Messenger นะครับ ส่งคลิปที่เราถ่ายมาเข้า Messenger แล้วให้คนปลายทางนะครับ โหลดออกมาเก็บไว้ในตัวเครื่องได้นะครับผม ไปดูเลยครับว่าทำยังไง ก็เข้าไปที่ Messenger นะครับผมอ่า Messenger ที่เพื่อนเราส่งคลิปวิดีโอมานะ นี่ครับผม สมมติว่าเป็นคลิปนี้นะครับผมที่ส่งมาให้เรา เราต้องการจะโหลดเอาลงในตัวเครื่องมือถือของเรา เพื่อจะนำไปตัดต่อหรือว่านำไปใช้งานต่างๆ หรือว่าจะเก็บไว้ดูนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเรามองภายนอกแบบนี้เรากดดูเลย มันจะไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีแต่ปุ่มแชร์แล้วก็ปุ่มถ่ายรูปรูปกล้องนะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดให้เราแตะตรงที่วิดีโอนะครับ ให้แตะตรงเนื้อของวิดีโอตรงไหนก็ได้ แต่อย่าแตะตรงสามเหลี่ยมให้มันเล่นนะ อย่าแตะตรงนี้ให้มันเล่น มันจะเล่นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เปิดออกมา ให้เราแตะนี่ให้มันเด้งมาแบบนี้นะครับ ให้มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่พอมันเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วแตะตรงหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ให้ดูตรงด้านล่างครับผม จะเห็นลูกศรเห็นไหม ลูกศรมุมล่างขวา จะมีลูกศรชี้ลงนะครับ ให้เรากดตรงลูกศรนะครับหนึ่งครั้งเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการจะเลือกความคมชัดของวิดีโอ ก็กดตรงที่การตั้งค่าครับผม ข้างๆตรงลูกศรนะครับมันก็จะมีการตั้งค่าเด้งขึ้นมานะครับ ส่วนการตั้งค่าค่าต่างๆของความชัดนี้มันก็อยู่ที่ต้นฉบับนะครับ ไฟล์ทางเพื่อนของเราส่งมานะครับว่าอัดหน้าจอมาในความละเอียดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับ หรือว่าใครไม่อยากจะเลือกก็กดตรงนะครับ ลูกศรชี้ลงได้เลย มันก็จะดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในเครื่องมือถือของเรานะครับผมอ่าถือว่าผมกดไปแล้วนะครับ ผมกดไปแล้ว แล้วเราก็กลับไปนะครับดูที่อ่า Messenger เออไม่ใช่ Messenger ที่คลังวิดีโอของเราได้เลยนะครับ ผมจะเข้าที่แกลเลอรี่นะครับ นี่ครับผมเห็นไหม ที่เขียนว่า Messenger นะครับ เนี่ย เข้ามาแล้วครับผมอยู่ในตัวเครื่องแล้ว เครื่องมือถือแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับผมง่ายๆ เอาแล้วครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการ โหลดคลิป ผ่าน Messenger นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ